จากขั้นที่ 26.1 นะครับ การเริ่มต้นนะครับ การที่จะแสดงออกว่าจริงนะครับ ก็ขอให้เป็นตัวเลือกของท่านเองนะครับ พอ 26/2 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ถามตัวเองถึงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันมีตัวเลือกที่ดีกว่าไหมเนี่ย ก็ให้เป็นตัวเลือกของท่านเองนะครับ เป็นชีวิตของท่านเองเลยนะครับ ต่อไปนะครับ 26.3 สูงสุดสู่สามัญครับ มันก็คือการที่พี่ดูวิดีโอทั้งหมดนะครับ หรือพี่ไปทำการบ้านเนี่ย พี่อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะจังเลยอ่ะ จริงๆแล้วการเริ่มต้นมันต้องเรียบง่ายครับพี่ครับ ต้องปรับให้มันเป็นเรื่องเรียบง่าย อย่างของผมทุกวันนี้เนี่ย ผมก็มองการดำเนินไปของชีวิตผมเนี่ย อย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่าตัวเองจะไปเป็นหมอ เป็นครู เป็นทหาร มีอาชีพเป็นเรื่องปกตินะครับ หรือมีกิจการส่วนตัว ผมเองก็คล้ายๆกันพี่ เป็นการทำมาหากิน เป็นอาชีพ เป็นกิจการเหมือนกัน ก็คือชื่อว่าตนดี ทีมดี และผลดี ซึ่งตอนนี้เนี่ย อย่างถามว่าผมเนี่ยได้แค่ตนดี เพราะว่ายังไม่มีใครที่มาเป็นทีม ยังไม่มีเงิน ยังไม่มีที่ดินนะครับ ก็เอาแค่ตนดีก่อน ก็คือพยายามดีตอนนี้ดีต่อเนื่อง เล็กเบาสบาย นี่หลักตนดีของผมมีอยู่แค่นี้เองครับ ก็พัฒนาจากตรงนี้นะครับ มันคือตอนนี้พี่ มันต่อเนื่องไหม มันเป็นเรื่องเล็กๆ เบาๆ สบายๆนะครับ สำคัญที่สุดก็คือรักษาให้ดีขึ้นทีละนิด ทำได้ไหม ผมทำไม่ได้ครับพี่ แต่หลักที่ง่ายสุดก็คือ เรารู้ว่าเราพลาด เราก็หยุดไอ้จากสิ่งที่เราถลำพลาดไปแหละ แล้วมาเริ่มใหม่ ส่วนในเรื่องของทีมดีเนี่ย ผมทำวิดีโอไปแล้วครับ ผมก็จะทำวิดีโอไปเรื่อยทีละขั้นทีละขั้น เจออะไรดีๆที่มันเจ๋งที่มันจะมีผลว่าคนเอาไปทำแล้วมันได้ดีอ่ะ มันเป็นการกุศลครับพี่ ถ้าพูดง่ายๆมันก็คือเป็นเรื่องของการทำบุญนั่นแหละ อย่างมีพี่ๆบางคนบอกต่อกันแล้วมาจับจุดได้ หรือมีพี่ที่เป็นคนเก่งดีใจบุญ ท่านเอาไปพัฒนาต่อยอดท่านรวมตัวกันเนี่ย ช่วยคนได้มากมายเลยครับ จะไปทำการเมืองให้ดี จะเป็นการช่วยสังคมให้ดี มันทำได้เยอะพี่ ที่มันเป็นสิ่งที่มันจะแบบเป็นผลต่อคนส่วนใหญ่พี่ งั้นเนี่ยผมก็เลยระบุง่ายๆพี่ ในเรื่องของทีมดีก็คือสตาร์ทที่ตัวผมเหมือนกัน ก็คือกำหนดว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยให้ชัดเจนนะ เข้าประเด็นเฉพาะเนื้องานรู้โจทย์รู้งาน ผมจะเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องงานที่ทำอยู่เลยพี่ ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ สบายๆนะครับ แต่ถ้ามันนอกเหนือเรื่องงานก็ขอให้เข้าใจกัน จะไม่นินทา จะมายืมเงินอะไรพวกนี้ก็ขอตัวอะไรประมาณนี้ครับพี่ครับ ส่วนในเรื่องของคนที่สนใจนะครับ ที่จะมาพบผมไอ้ดามเนี่ยดูท่ามีดี ก็ขอให้เข้าหาตามเงื่อนไขครับพี่ ก็จะบอกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าขอให้ส่งข้อความนะครับ ใครที่จะเข้ามาหาผมเพื่อรวมทีม มอบเงินหรือจ้างงานนะครับ ระบุให้ชัดเจน ต้องสนใจจริงๆก่อน แล้วค่อยมาพอเข้ามาพบเนี่ยครั้งแรกจะต้องจ่ายเงินก่อนเป็นจำนวน 30,000 นั่นแหละต้องสนใจจริงๆถึงค่อยมาถูกต้องไหมครับเพราะว่าเงิน 30,000 ไม่ใช่น้อยนะครับ เห็นไหมครับแต่ถ้าจะถามจริงๆก็คือผมก็อยากพบเจอกับคนที่ทำการบ้านมาจริงๆเพราะว่าเชื่อมั่น ในสิ่งที่จะนำเสนอไป คือผมจริงๆแล้วบอกหมดครับพี่ครับช่วงแรกๆอาจจะมีคล้ายๆกับกั๊กไว้บ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันคือการบอกหมด แต่มันค่อยๆทยอยบอกมาเพื่อให้พี่เนี่ย ได้คิดเองได้ทำการบ้านเองอย่างเงื่อนไขง่ายๆก็คือพี่ครับ เบอร์โทรนี้บอกไปขอให้ ส่งข้อความมาก่อนไม่ต้องโทรนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเบอร์แปลกเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยรับแล้วก็ตัวไม่ค่อยได้อยู่กับโทรศัพท์แต่ถ้าพี่ส่งข้อความมาพร้อมบอกเบอร์โทรบอกเงื่อนไขง่ายๆครับ ว่าพี่จะเข้ามาเพื่อมอบเงินจ้างงานหรือว่ารวมทีม ก็บอกไม่ง่ายบอกเบอร์โทรกลับผมก็จะโทรไปเพื่อนัดแนะนะครับโทรกลับไปอาจจะบางทีอาจจะหลายวันหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้เปิดดูไอ้ข้อความ เบอร์โทรนะครับ 0891449245 ซึ่งการที่จะทีมดีของผมนี่ก็คือผมจะใช้ลักษณะของการ ไม่พูดมากพี่ตัวผมทุกวันนี้อยู่ในสังคมเนี่ย พูดน้อยมาก แล้วก็ไม่ได้คิดถึงอะไรมากมายเพื่อ ไปเติมพลังดีให้ตัวเองเพื่อไปทำงานสำคัญในสิ่งที่ต้องทำนะครับอย่างตัวผมทุกวันนี้ก็คือไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีผลงาน ไม่ได้มีทักษะขีดความสามารถอะไรมาก ก็มีแค่การอ่านเกมแล้วก็ ไม่ได้มี พวกพ้อง ก็เลยเราไม่ต้องไปพูดมากก็ทำไป ใช้เวลาใช้ทรัพยากรที่มีเนี่ย ทำให้ดีที่สุดซึ่งก็คือข้อ3ผลดีนะครับ รู้ทรัพยากรในมือที่จัดการได้ดี ที่เราจะจัดการได้ดีทรัพยากรในมือของเรามีอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ย นำทรัพยากรนั้นมาไปต่อให้ดีโดย จุดสำคัญก็คือมุ่งสร้างแบบอย่าง แล้วฉลาดช่วยเหลือฉลาดเลือกช่วยใครสักคนที่จะดีได้จริงเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองครับพี่เพื่อเพิ่มโอกาสที่จะมีทรัพยากรด้วย สำคัญที่สุดก็คือการร่วมพัฒนาชีวิตดีขาขึ้น ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆพี่คนเราต้องการอะไรอ่ะปัจจัยสี่ไหมต้องการ อากาศที่ดีไหมต้องการสภาพแวดล้อมที่ดีไหม เราก็พัฒนาไปตามลำดับต้องการที่จะ ได้อยู่ท่ามกลางคนที่เรารักไหม ต้องการที่จะมีชีวิตดีๆขาขึ้นไหม มีกรรมดีไหมมีชะตาวาสนาดีไหม มันง่ายครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบของผม พี่ก็ไปลองทำแบบของพี่นะครับคือมันง่ายทั้งหมดมันง่ายก็เหมือนกับเจ้าสัวในช่วงแรกๆท่านก็แค่ทำมาหากินถูกไหมพี่ หลังๆมาท่านก็ทำมันเหมือนกับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจะไปเปิดร้าน โครงข่ายร้านสะดวกซื้อพี่ ผมก็ทำไม่ได้ แต่เจ้าสัวท่านทำง่ายๆแป๊บเดียว ท่านมีชั้นเชิงทำท่านทำได้ง่ายมาก ในขณะที่อย่างผมหรืออย่างหลายๆคนเนี่ย อาจจะทำไม่ค่อยได้ นะพี่นะอ่ะขั้นต่อไปก็ 26/4 โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ